มาแล้วค่ะ รถส้มตำที่รอนะคะ หายไปหลายวันเลยวันนี้มาแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะกินส้มตำนะคะทุกคนนะ
ไม้ไม้สุด
ไก่ย่างก็มีค่ะโอ้ย
ระวังไม่ขาวใช่ไหม
ไฟแห้งจ้ะนี่
อืมโอเค
ขนมจีนด้วยเด้อ
ระวังเต้าปลาร้าคาวไหมปลาร้าคาวนี่ไม่เอาเลย
ใส่ปกติ
ปกติ
นะรบกวนเอา
กินปกติแล้ว
ไม้ออกให้ผมเลยช่วยเอาไม้ออก
ลดน้ำหนักอยู่ข้าวหนึ่ง ลงไปสามโล
ไก่ย่างห้าดาว
อืม
พี่สาวมา
อืม
พากินสองมือขึ้นมาสามโลคือเก่า <laughs>
<laughs> อุตส่าห์ลดแต่ว่าจักเดือนเด้อ
โอ้ย แม่นบ่ไหวเลย ฉันขอกินเหมือนเดิมดีกว่า เอากินแซ่บเหมือนเดิมดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาผ้าไหม
ไม่เอา
สเลงबेचत बाड़ी के तनी घर दुआर रहत त मालूम चलत।
ขยันเหมือนแขกนี่
<laughs> ขยันเนาะเพิ่น
เออ คนไทยก็สิรวยอยู่เดะเนาะ
<laughs> ขยัน
ดูบ่มีคน นั่นปานใด
กลับบ้านบ่โอ้ยคิดฮอดอยู่เดะ
แม่น ญาติเสีย
โอ้ คิดฮอดว่า เออ เลากลับบ้านอีกแล้ววะ มื้อวานเห็นหลังไวไว เอิ้นบ่ทันขาออก
อืม
รถพ่วงส้มตำนะคะ ส้มตำ ตำแหลกแดกได้ เอา ส้มตำ อืม บ่ได้กินหลายมื้อ น่ากินมากๆ อืม คือสิเผ็ดดีเนาะ พริกแหม ได้กินแล้วคือสิเผ็ดแรงคัก โรยถั่วด้วยนะคะ เอาผักด้วย สี่สิบบาทนะคะ จานนี้สี่สิบบาทนะคะ อู้เป็นตาแซ่บแห้ง กินไหม ไปขนมจีนน้ำ
อืมเอา
ขนมจีนสองสองห่อก็ได้ เป็นห้าสิบบาทเดี๋ยวอูโอนจ้ะ เอาต้องใส่ถุงเนี่ย ปลาดุกก็มีไก่ก็มีนะคะ ตับหมดไปแล้ว
ได้ไหม
ได้แล้วเดี๋ยวอูถ่ายคลิป เบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
บัว
บ่ทันได้เอาขึ้นมาย่างต่อบ่
ย่างเรื่อยๆ
อืมย่างเรื่อยๆนะ อ้ายวันนี้ได้กินส้มตำ